นี่ตัวนี้รถถังสี่ทหารเสือ
ว้าว
เป็นเด็กผู้ชายเนี่ยตอนเด็กๆนี่เขาชอบจินตนาการว่าเราจะเล่นกับรถถังแต่อันนี้เราจะบอกว่า
สวยเนาะ เออมันต้องมีอ่ะมันต้องมี
มันเป็นตัวเล็กๆจิ๋วๆแต่ว่ามันสวยมากเถอะ
เออ
นี่ดูการทำสีนี่เป็นไงเราจะบอกว่ามันโยกได้
เออหมุนได้เนาะ
เอ้ยคันจิ๋วๆเหมาะสำหรับมือเด็กนี่แล้วก็เป็น pull back ด้วย
ว้าว วิ่งชุดๆเลย
ในหนึ่งเซตให้4คันนี้เลย
เอ อสี่คันแบบนี้
จริงๆจริงๆแต่ละคันเนี่ยมันคืออยู่คนละอะไรนะสนามสงครามแต่เราไม่รู้ว่ามันคืออันไหนคืออันไหนนะ
คนละ multiverse
ใช่อันนี้ก็หมุนได้นะอันนี้มันทำมาจากเหล็กด้วยข้างล่าง
เออ
ยกได้
ก็มันเป็นพลาสติกอะเนาะหลักๆอืม
เป็นพลาสติกผสมกับเหล็กแต่ว่าการทำสีมาสวยงามมากเลยอ่ะมันพ่นสีมาให้อย่างดี
อืม เออคันพอดีมือเป็น
ใช่เลยใช่เลยเอาไว้เล่นประกอบฉากเป็นอารมณ์โมเดลสงครามเนาะ
pull back อืม เออ
คันนี้ดูไฮเทคสุดๆเอาไปเล่นไปกอบไปทำฉากสงครามกันตัวนี้แจ๋วมากสวย
ก็เอาไปเล่นเสริมเนาะ เออ